<coughs> มีข่าวมาแจ้งครับ คือผมมีแผนที่จะไลฟ์เล่น roleplay ไหมครับในช่องนี้สักระยะหนึ่ง แล้วก็ ผมกะว่าวันที่ 13 ถึงวันที่ 19 นี้จะลงคลิปทุกวันนะครับ เพราะงั้นก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไปเริ่มกันเลย ขอขอบคุณเพจผู้แปล ถ้าไม่รังเกียจที่เราเป็นปีศาจแห่งความฝันแล้วก็ เราจะยอมเป็นคนรักให้ก็ได้ นั่นเอาจริงใช่ไหม คนรักไม่ใช่เด้อผมหมายถึงเพื่อน มนุษย์ปกติจะถูกพลังทำให้หลงไหลในร่างกายของเราจนควบคุมตัวเองไม่ได้ ตอนที่2พวกเธอโอเคกันจริงๆใช่ไหม คนที่บอกว่าอยากใช้เวลาร่วมกับเราเหมือนคนรัก พี่ชายเป็นคนแรกเลย พูดออกไปไม่ได้เด็ดขาดว่าอยากเป็นแค่เพื่อน ถึงอย่างนั้นพี่ชายก็เอาเรื่องที่เราเป็นกึ่งมนุษย์ไปบอกใครไม่ได้นะ ช่วยเก็บเป็นความลับไว้ด้วย พี่ชายคงรู้นะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเอาเรื่องนี้ไปแพร่งพราย ก่อนอื่นกึ่งมนุษย์คืออะไร สิ่งมีชีวิตที่คล้ายมนุษย์แต่ไม่ใช่มนุษย์ เรียกว่ากึ่งมนุษย์ พวกเรากึ่งมนุษย์ส่วนใหญ่อาศัยปะปนอยู่กับสังคมมนุษย์ และแล้วเส้นดำๆนี่คืออะไร นั่นน่ะเหรอ หนวดของอินคิวบัสที่เอาไว้จับสิ่งต่างๆไงล่ะ หวา อินคิวบัส พี่ชายรู้ใช่ไหมว่าอินคิวบัสคืออะไร ปีศาจที่ชอบทำเรื่องลามก ใช่ใช่ ปีศาจสาวที่สานฝันอันแสนลามกขึ้นมา และคอยดูดกลืนพลังชีวิต แต่เราเป็นเวอร์ชั่นผู้ชาย ผู้ชาย เมื่อกี้ อ๋อ ซักคิวบัสหรืออินคิวบัสจะสามารถไปโผล่ในฝันในร่างผู้ชายหรือผู้หญิงก็ได้ หน้าตาแบบนี้จะเป็นผู้ชายงั้นเหรอ เดี๋ยวนะคิดดูอีกที ที่นี่รวมผมด้วยก็มีชายสองหญิงสองอาศัยอยู่ผมเริ่มจะเวียนหัวแล้วช่วยเอาผมลงที พี่ชายอย่าดิ้นสิ มันควบคุมยากนะหวา โอ้ยไอ้ พี่ชายหยุด คือหางผมมันไวต่อความรู้สึก จะรุนแรงไปแล้วแบบนั้นไม่ได้นะ ทั้งสองคนทำอะไรกันนะหวา เมื่อกี้รู้สึกเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างในตัวเรากำลังจะตื่นขึ้น เมเมซังคนคนนี้เป็นคนดีแหละ หยุดแกล้งพ่อหนุ่มสมาชิกใหม่ได้แล้ว เมเมซังเหรอ นั่นชื่อจริงของฉัน ฉันชื่อจาโนเมะ เมเมะ ใช่แล้วล่ะ เมเมซัง พี่ชายคนนี้เป็นมนุษย์ ยอมให้เขาอยู่ที่นี่ได้ไหมอ่ะ จู่ๆบรรยากาศก็หนักอึ้ง มนุษย์ ถ้าเธอโอเค ฉันก็โอเค Thank you ช่วยบอกชิวกิให้ด้วยนะ โอเค แล้วเหรอครับ ยอมรับง่ายมาก นายเป็นคนแปลกเนตรปีศาจของฉันพลังสูงกว่าพลังของกึ่งมนุษย์ทั่วไป คนคนนี้ก็เป็นกึ่งมนุษย์เหมือนกันสินะ เดี๋ยวนะงูนั่นเป็นของจริงงั้นเหรอ นายมีพลังปกป้องเอาไว้ ไม่งั้นนายคงได้ตายไปตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว แห ฉันขอพิสูจน์อีกครั้ง นายพอจะโอเคไหม อย่าใหญ่ อย่างที่เห็น ฉันมีสายเลือดของเมดูซ่าไหลเวียนอยู่ เอ๊ะ ตาซ้ายนี่จะทำให้ผู้ที่มองรู้สึกหวาดกลัว และไม่ปล่อยให้เหยื่อหนีไปไหนได้ ร่างกายขยับไม่ได้ ฉันน่ะเป็นสัตว์ประหลาดที่อยู่ในคราบของมนุษย์ งู จากนั้นนายก็จะถูกกินโดยไม่มีแม้แต่แรงขัดขืน นายโอเคแล้วใช่ไหม ที่จะอาศัยอยู่ในถ้ำเดียวกับสัตว์ประหลาดตัวนี้ แต่จาโนเมะซังที่พาผมไปแนะนำรอบๆบ้านดูยังไงก็ไม่ใช่คนไม่ดี ทั้งๆที่ฉันเล่นงานนายซะล่วงเลยเนี่ยนะ ก็ตอนนั้นผมเผลอไปทำบางอย่างให้คุณโกรธที่ไปจับหน้าอกของคุณเข้า ผมต้องขอโทษจริงๆนะครับ ยิ่งกับผู้หญิงสวยๆอย่างคุณแล้วถือว่าหยาบคายมาก แห เออคำพูดของนายทำฉันตกใจจนตัวแข็งทื่อเป็นหินเลย ขอบคุณที่นายมองสัตว์ประหลาดตัวโตนี้เป็นผู้หญิงคนหนึ่งนะ นายเนี่ยเพี้ยนจริงๆ มนุษย์ไม่ควรรู้เรื่องของพวกเรา ฉันเป็นคนที่เสี่ยงที่สุดถ้าหมอนี่รู้ความลับ และรุ่นพี่ฮิมิยามะ กลับมาตัวโตแล้วเหรอ ชีวิตฉันจะมีปัญหาถ้าคนที่ทำงานของฉันรู้เรื่อง ฉันไม่ยอมอยู่ร่วมกับมนุษย์เด็ดขาด